มีข่าวร้ายจะบอกกล่าวกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คาราเต้ทีมชาติไทย
ชุดชิงแชมป์เอเชียเดินทางกลับมาแล้ว
กลับจากคาซัคสถาน
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าไม่ได้กลับมาธรรมดานะ กลับมาพร้อมพี่โควิดค่ะ ยกทีม
ติดโควิดมันยกทีมเลย
19 คนค่ะ
คาราเต้ทีมชาติไทย ไปชิงแชมป์เอเชียที่คาซัคสถานได้มา1ทอง2เงินและอีก1ทองแดง
ค่ะ
แต่ไอ้ของแถมมาไม่พึงประสงค์
พี่โคค่ะ
ติดพี่โคมาทั้งทีมเลย
มาครบทั้ง 19 คนเลยนักกีฬา 13 ทีมสตาฟโค้ช2นะคะ แล้วก็มีทีมผู้จัดการทีมเจ้าหน้าที่ดูแลต่างๆด้วยรวมทั้งหมด 19 คนที่ไปนะคะ ได้รับพี่โคกลับมาทุกคนครบถ้วนค่ะ
ปัญหามันเกิดจากความละหลวมของคาซัคเจ้าภาพ
ใช่เขาไม่มีมาตรการ
และรวมถึงสหพันธ์คาราเต้แห่งเอเชียก็ละหลวมด้วยในการกำกับดูแลปรากฏว่าระยะเวลาในการแข่งขันมัน10
ใช่ค่ะ
วันมีการแหย่จมูกตรวจแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว แล้วที่เหลือแข่งขันกันเจอกันไม่มีการตรวจสอบใดเลย แล้วก็เขาบอกว่าไม่ใช่แค่นักกีฬาประเทศไทยนะ ญี่ปุ่นหรือชาติอื่นเขาก็เจอเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าญี่ปุ่นก็ติดยกทีมเหมือนกันญี่ปุ่นที่ติดยกทีมเหมือนกันนะ
ยกทีมเหมือนกัน เหมือนพี่ไทยเราเนี่ยแหละ
ไอ้คูเวตก็ติดยกทีม
ใช่ค่ะหลายชาตินะคะ ตอนนี้มีการสอบถามกันไปแล้วนะคะว่า
โอ้โห โอ้โห
ปิดเกมกีฬาไปเรียบร้อยนะคะ ได้พี่โคแถมกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ติดกันทั้งทีมเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว่าตายแล้ว
เชื้อมันโอ้โหนะ
ที่น่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คือขณะนี้เขาลุ้นกันอยู่คาราเต้ทีมชาติไทยลุ้นผลอยู่เพาะเชื้อจะเจอเชื้อตัวไหนเดลต้าหรือโอมิครอน
ว่าจะเป็นเชื้อไหน
โอ้
แต่ตอนนี้เชื้อเข้าร่างเรียบร้อยแล้ว
น่ากลัว น่ากลัว
เชื้อเข้าร่างเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ